ดีเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เพราะว่าขับรถนี่บอกได้เลยว่าก็เกร็งๆเหนื่อยๆนะ แต่งตัวนี่เตรียมเที่ยวแล้วนะ ใช่ก็คือเตรียมไปเที่ยวแล้ว แต่ว่าไปไหนไม่ได้ ก็เลยแบบเออเที่ยวบนรถละกันเปิดเปิดแอร์เย็นๆฟังเพลง ตอนหยิบกุญแจรถมาปุ๊บคือคุณแม่บอกมองหน้าแล้วก็ ไปไหน <laughs> รถตำรวจครับน้องคนนี้ไม่ไปขับขี่
วิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคน ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ดูชัดๆ แบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ
มีที่มานะ คือมันเป็นชุดที่แบมจะใส่ two shot เป็นเจ้าสาว คือสั่งมาจาก Shopee ที่เป็นรอบเจ้าสาว แต่ว่านู่นรอบแรกเลย two shot รอบแรกเลย แต่ว่ามันไม่ใช่แบบพอสั่งมาแล้วมันไม่ใช่สีขาว เราก็เลยต้องไปหาใหม่ ก็กลายเป็นชุดที่ใส่ two shot ครั้งนู้น อันนี้ก็เลยไม่เคยได้ใช้เลย ก็ได้งัดขึ้นมาใช้แหละ กะว่าจะหา หาแหล่ง <laughs> ส่งต่อเสื้อผ้ามือสอง เยอะเหลือเกินเสื้อผ้า อืม เป็นไงครับ นางงาม <laughs> เราได้ไปประกวดนางงามมา ประเด็นคือเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่มี ไม่มี